ฟูนุ่ง
เข้าเออะเข้าเอเดี๋ยว
ไม่เล่นนานด้วยด่านนี้อันนี้
เข้าบีเหรอ
นี่กูเพิ่งเล่นเข้าเอเอเอว่าง่ายไหม
เข้าบีใช่ไหม
มีรู้สึกแบบบี เหี้ยจริงทิ้งแม่งมันไอ้เหี้ย
แป๊บนึง กูไม่ได้ซื้อเกาะ บอมอยู่ที่กูด้วยไอ้เหี้ย
ทำไรอ่ะ
เอ้ย อ้าวโดดจะโดดแล้วปิง
โอ้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์เย็ดแม่ใครบังกูเมื่อกี้
นี่ไง
เฮ้ย
มันแท็บ
ดูดีเสิร์ตมางี้สวยดิ
ไปให้หน่อยเลือดลดเยอะ
ไป นี่
ขวาซ้ายเคลียร์ขวาซ้ายเคลียร์
ไปหัน
ขวาซ้ายเคลียร์ เคลียร์มิวอุ้ยชิตกใจอุ้ยไอ้เชี่ยกูมวนมองมองไอ้มิว
เฮ้ย
จะไหน
เอ่อตรงเขาเรียกว่าอะไรวะ
เฮเว่น
กูจะกดแซดทำไมวะเนี่ย
โอ้โหค่อยๆค่อยๆยิง
อ้าวแย่งกูไอ้สัตว์
กูกำลังจะยิงเลยไอ้เหี้ย
แย่งด้วยเขาแย่งด้วย
ข้างบนมา
เนาะ
ไอ้เก็บตีมาใช่
เอาตัวเดียวนี่หว่า นี่แย่งด้วย
เย็ด
ที่นี่
เก็บตี
เหี้ยกูหมดเลยไอ้เหี้ย
แย่งด้วย
จอร์ดี้แม่งมาว่ะเฮียจอร์ดี้แม่งมาว่ะ
เหี้ยกูหมดเลย อะไรวะทำไมกูต้องถือบอมตลอดวะไอ้เหี้ยไม่เข้าใจเลยวะ
มันเข้ากับมึงไง
เออเฟี้ยวจัดถือโคตรเฟี้ยวอ่ะ
แม่ง
ไม่มีใครเฟี้ยวเท่ามึงเลยมันถือบอม
ยิงละครังยิงละครัง ยิงละครังยิงละครัง
ไหนวะ
เฮ้ยชกชกชก ชกได้ โอ้ปิงปิงปิงเดินชนแล้วปิง
กูจะแฟดนะแฟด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 
โอเค
โอ้ปิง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 เล่นกันไปก่อนเลย
โอ้ย โอ้ยยิงไม่ได้มีคนบัง
โอ้ยยิงกู
ยิงไม่ได้ แฟดแฟดแฟด ว่าโอ้ตรงนู้นไม่เห็น่
แม แล้วแต่ตัวโคตรซากเลยอะ
เลยตรงนี้อยู่ตรง
มุดท่อไปรอบเธอ
ยกที่หนึ่ง
อะไร
แฟดลอกแฟดลอก
สวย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  ไปอยู่ อุ้ย
เฮ้ยจ้ะ
ตายไอ้เฮียกูว่าแล้ว
กูแฟดกูแฟด
ไอ้เหี้ย โดนแฟด
โอ้ยไอ้เฮียข้างล่างก็มีขวาก็ซ้ายซ้ายซ้ายมี เออเอาดิวะเออไอ้สัตว์
โอ้ยตัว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 โอ้นายเหลือหนึ่งนัดก็ยิงได้
เออเอาดิวะจอร์ดี้
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยมีข้างหน้า
เฮ้ย
นี่ไงปาระเบิดไปด้วย
เออดีสัตว์เอาดี
เอ้ยบอม
เพราะเพราะ อันนี้รู้สึกอะไรก็ไม่เป็นใจอ่ะไอ้เหี้ย
เฟี้ยวจัด
อะไรอะไรก็ไม่เป็นใจเลย
มา
โอ้หากูอยู่ดิ
กูเอาจริงละ
โอ้โห
เอาไก่ไปเลย
โอ้ยเชี่ย
ใครสอนมึงปลาเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่าบอมที่กู
ไม่ใช่ตกใจตกใจเฮ้ย
แฟดได้ไหมแฟดได้มา
แพนิคเลย
บอมบอมบอมอยู่ที่กู
ไปอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
กูลงก่อนโอ้โห
โอ้ยแม่เยอะด้วยนะ
อะไรขนาดนั้นอ่ะ เอาไก่ไปเลย
กูสมกกูมกกูมกกูมก
โมกโมกเว้ย
สวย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 
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ย
โอ้ยเอา
อุ้ยหัวหัวหัวใครหัวใคร
โดนหัวกู
เอาบนหัวไอ้โคตรเนียนเลย นี่เป้าเหี้ยอะไรกูเนี่ยโอ้โห เป้านิวคิดว่าเล่นมาครับ โอ้
เฮ้ยบานาน่าบานาน่ามา
หลอกหรือเปล่า
เล็งรอเอ้ยมา โอ้ไม่โดนเลย
บานาน่ามีบานาน่ามี
มีอีกเหรอ มาอีกมาอีกมาอีก
โอ้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่าหมดแล้วอื้อหือ
แล้ว
ขอปืนหน่อยดิขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
อืมไม่ให้อะ
สวย
หายเลยเนี่ย นี่ไง
โอ้โหแม่งเอ้
โอ้โห
ย
ใครเอาบอมมาให้กูแล้ว
นักกล้าม
โอ้โหไม่พ้น
เฮ้ยโยนระเบิดใช่ไหมวะ
เฮ้ยเอาระเบิดไปข้างบนมัน แหละ
เฮ้ยมันขึ้นยังไงวะ
เทระเบิดเทระเบิดเอาระเบิดเข้าไปบนนั้น
โอ้ยมันดักรอเชี่ย
อุ้ยอยู่นี่อุ้ยไป
โอ้ยดักอยู่ข้างใน
ไม่ใช่ข้างบนนี้อ่ะ
เอาข้างบนเหรอ
รู้ว่าเสียงอะไรเดิน
นกข้างใน
ข้างบนข้างบน
เจ็บมากเจ็บมาก
ขวามือขวามือ
เขตดินโคตรเจ็บ
อุ้ย
ตายเอ้ยมีตัวหนึ่ง
อุ้ย
ตัวท้ายแล้ว
อยู่ข้างบนเนี่ยมันยิง
เชียที
อืม
เฮ้ยกูถือบอลเมื่อกี้ เบื่อว่ะไอ้เหี้ย
โยนดีโยนมาโยนมา
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนปืนไม่ได้เลย โอ้ย
ขอบอมหน่อยขอบอมหน่อย เอาไปไหนแล้วอะ
ไปไปที่ไข่แล้วมัน
ทำไมเพื่อนโยนของกูแบบไม่เคยถึงกูเลยวะ อืมเราไปไกลอุ้ย
มันถือบอลไปเบล
<laughs> ตัวอยู่บ้าน
อยู่ในซ้าย
มันไซโล่ง
ไม่โล่งไม่โล่งเจ้าบุรีไม่โล่งมันแอบอยู่
อ๋อแอบอยู่นู่นแอบอยู่นู่นเจ้ย
เฮ้ยไม่โดน กูอย่างชอบ
นั่นสิจัด
แค่มึงทำเพื่อนตายกูนะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนแฟดตัวเองกันครับ
ไม่โดนได้ยังไงไอ้เหี้ย
สตีเช็คไม่ครบ
แค่มึงทำเพื่อนตาย
อ่าแรกก็ออฟ
เตือนไปหน่อยดิเตือนไปหน่อย
เนี่ยออฟไปออฟไปอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
นี่มึงปฏิเสธน้ำใจกูเหรอวะ
เนี่ยให้น้ำใจ
มึงดูนะ เล่นออฟอะ game เนี้ยเล่นไง เล่นเล่นไงนี่คือกูถามนะ ตายกูล็อกให้กูล็อกให้กูล็อกให้
ไม่ตอบด้วยโอเค
ยิงหัวเอา
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรเลย
ล็อกเหี้ยแล้วมึงไม่ยิงมันนะ
แฟดนะแฟดนะอุ้ยแฟดแฟดแฟด
ยิงไม่โดน
แฟดแฟดแฟดอีกลูกหนึ่งแฟดอีกลูกหนึ่ง
โอเคโอเค
มึงล็อกจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยกูกูโดนทุกลูกอะ
กูโมกกูโมก
โมโมเกล
มาดิสัตว์
เอาเชี่ยเอ้ยปาไฟสัตว์
กลางสองตัวกลางสองตัว
กูแปดกูแปด
ปาไฟดี
กลางสองตัวกลางสองตัว
อุ้ย โอ้โห
หมดแล้วอยู่นู่นหมด
ไปไปไปบีมาแล้วไปบีไปไปไป
วาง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 
ซีซีแล้ว
เอากูถือบอมดีกว่าไอ้เหี้ย
วางวาง โอ้ย
ซีทีมาเลย
เย็ดแม่เดินทะลุมาเจอเลยอยู่นู่นสองตัวเลย
อืมมันยิง คนไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิดูเพื่อนกูดิเล่นออฟในช็อตเนี้ย
เจ็บหนักเลยอ่ะยิงมันอ่ะ
เอาดิเอาดิว่าไปหนึ่งที
หลังต้องมาแน่
ไม่มีอยู่นู่นหมดเลยสองตัว
มันมีนู่นหมดเลย นี่อ่ะโอ้ยไม่ได้โอ้ย
อุ้ย
no scope เบอร์ What the fuck what what the fuck what the fuck
เป็นไงเฮียโนโคกูธรรมดาอยู่แล้ว
เฮ้ยแค่ ไอ้น้ำใช่เหรอ
มามามีมีซูมซูม
โอ้ยเฮีย ออฟใส่กระสุนมาให้กูวะกระสุนยางวะเนี่ย
กูแฟดกูแฟดกูแฟด กูแฟดกูแฟด
นำให้เลยด้วยเหลือยี่สิบเจ็ดนำให้เลยด้วยนำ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 
แฟนนะแฟนเอาไม่ต้องอะ
เดี๋ยวกูทำให้กูเลิกเยอะกว่ามึงกูยี่สิบแปด
แฟนนะแฟนนะแฟนนะ
โมกโมก
พวกนี้มันไม่ชอบอ้อม
โอ้ยไอ้เหี้ยอยู่นี่อยู่จริงด้วยไอ้เหี้ย
เอามา
ชอบแบบ
เออบอมบอม drop นี่หว่าโอ้ยแฟดเชี่ย
เอา game นี้เอา game นี้โคตรกากเลย
เฮ้ยบอมบอมไอ้เหี้ย
บอม drop อยู่
มีนะ
กูสโมองให้ อ่า
กูจะเข้ามนุษย์เออ
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยมาทางนี้
แล้วกูดักนี่ฮะ
แล้วกูไม่ได้กดเลขหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
นี่
เอาหมดแล้ว
ออฟออฟเก็บออฟ
ไกลแล้ว กระเนต โอ้ยเนี่ย บูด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 
ยูดิขอยูหน่อยขอยูหน่อยดิ
โอ้ยเต็มเลย ว้ายว้ายไม่เอาไม่เอาไม่บูทไม่บูทแล้ว เมกเมกเมก
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ไอ้เหรอ ไปขวาเคลียร์ไปไป ไม่มาในน้ำพุอยู่
กลางล็อกเลยอะมาไอ้เหี้ยไอ้ขี้อะมา
ไม่ได้ ไม่ได้
เอ้ามันก็ยังอยู่ในแถวนี้แน่
เนี่ยอยู่นี่ป่ะมีเพลงให้ฟังด้วยตรงเนี้ย
เอฟเค มันบอกเอฟ
โอ้ย
เค อ่ะใช่ป่ะ
โอเคเฮียเลย
โอ้ยเหี้ย
อ๋อ
ไม่มี
เมื่อกี้เห็นมันวิ่งอยู่เลย
ตอนแหลอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
มึงลงทุนเนาะไอ้เหี้ยอ้อมโคตรไกลเลย
ไม่โกงไว้กูแล้ว
มันขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบนข้างบน
ผมวิ่งไล่วิ่งล่ามันเด้อ
ลอง
เฮ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
มีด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 
สวย จุดจวดจุดจวด
นะมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยอาร์คอีก มาแล้ว
ความหวังน่ะ
เข้าซ้ายเข้าซ้าย
เอ้ย
อยู่นู่นเหรอ
ในไซส์
เอาไป
ไม่รู้ครับ
บอก
ค่อยมายิงนู่นอยู่นู่น
ไม่รู้
ไม่รู้
ไปเลยละทิ้งแมทละทิ้งแมท
ต้องสองคนเลยไปเลย
ละทิ้งแมทไอ้สัตว์ละทิ้งแมทไปหนึ่ง
เชย
โอ้โหเล่นสนามทุกคนเลยนี่ว่ะ
แฟดนะแฟดนะแฟดนะ
ไม่มีไม่มี
อุ้ย
เจ็ดแม่ใครสอนปลาไฟเนี่ย
โอ้ โอ้โหไฟ
อุ้ยหลังหลังหลัง
ไหนไหนไหน
บอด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 
อ่าโอเค
เรื่องของมันเนี่ยไอ้เหี้ย
เราสโคปปืนนี้เราสโคป
ไอ้เหี้ย
no scope no scope quick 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 quick
เออไม่ได้ดังไม่ได้ดังตายคนในเกม
ขับยิงแบบพีบี
เฮ้ยเออ
ขอยิ้มบ้างดิ
เหี้ยยิงมันเลยสัส
ไม่รู้มาเนี่ย
อุ้ย เร็วเร็วเร็วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเออ
มาแล้วมาแล้ว นี่
เฮ้ย
อ้าวจบแล้ว
กูโทษ
เวลาเล่นเกมเวลาเล่นเกมโทรศัพท์ไม่อยู่กับตัว มันไปอยู่กับเธอนะ
เกี่ยวเหี้ย
ยัด
หรือไม่ก็คุยกับจี
แล้วคุยอะไร
อ้าว
เอ้า
อ้าว
มึงมึงมึงหายไปไหนไม่ทราบฮะ เฮ้ย จบแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นพกเหรอ
จบแล้ว ผู้พันไก่ทอดฆ่าไก่มากสุดหกตัว
ผู้ฟันไก่ทอดกูชอบชื่อว่ะ
ถ้าเป็นพกอะเทพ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 อะมันเทพอะเชี่ย
เหี้ยเนตเนตสังหารอีกแล้ว
เฮ้ยเร็วเข้ามา
กูเนตสังหาร
เทพไง
เป็นเนตสังหาร
มันเป็นเทพอะเป็นพกก็พอ
เข้ามาเข้ามา
กู เนตสังหาร
เข้ามาเข้ามานั่ง
เนตสังหาร
เทพไง เป็นเทพ
เนตสังหาร
มันเทพเทพเป็นพกเทพเป็นพก
ผู้พันไก่ทอด
พ่อมึงเป็นเนตสังหารไง
เทพมันเทพอะเทพออฟก็อดออฟก็อด